ต้องเรียนกับ ท่านทั้งหลายในระยะเวลาสั้นๆและ เวทีนี้ ผม จะพูดในสิ่งที่เป็นความจริง ทำไมต้องพูดในสิ่งที่เป็นความจริง เพราะ เรากำลังจะเดินหน้าไปสู่ความตาย ถ้าเราไม่พูดความจริง พี่น้องประชาชน อาจจะตายโดยไม่รู้ว่า มีเหตุผลอะไร เราจึงต้องตาย ทั้งที่เราก็ไม่ได้เป็น ศัตรูกับใคร ท่านทั้งหลายครับ ในระยะเวลาอันสั้นจะต้องสรุปให้ฟังว่า คนไทยจะต้องมาคิดว่า เรา ควรจะเดิน ควรจะวางตัว ควรจะ จัดลำดับความสัมพันธ์ในกรณีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้อย่างไร เราอาจจะวิตกสถานการณ์ยูเครน เราอาจจะวิตกในสถานการณ์พลังงานที่มัน เพิ่มมากขึ้น และเราอาจจะวิตกกังวลว่า จีนอาจจะบุกไต้หวัน แต่สิ่งสำคัญที่สุด ที่พี่น้องคนไทยที่ฟังการ พูดคุยกันในวันนี้จะต้องคิดว่า เราจะทำอย่างไร ในสถานการณ์นี้ ในสถานการณ์นี้ ต้องขอทำความเข้าใจสองที เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้รู้ว่า ปัจจุบันนี้ ในประเทศอาเซียนได้ถูกบงการและชี้นำ ไม่มากก็น้อย จากสองมหาอำนาจสองขั้ว ก็คือมหาอำนาจตะวันตกนำโดยสหรัฐอเมริกาและมีสหภาพยุโรปเป็น ลูกคู่ มหาอำนาจตะวันออกมีจีน แล้วก็ เกาหลีเหนือ ในตะวันกลางมีอิหร่านแล้วก็ รัสเซีย เป็นแนวร่วม คือเขาแบ่งกันอย่างชัดเจน ในวันนี้ การเมืองของประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวก็ถูกบงการชี้นำ อย่างจากจีนเกือบเบ็ดเสร็จ ในกัมพูชาเช่นเดียวกัน และที่เห็นชัดที่สุดก็คือในพม่า ที่รัฐบาลจีนโอบอุ้ม รัฐบาลทหารของพลเอกอาวุโสมินอ่องหลาย นั่นหมายถึงว่า มหาอำนาจตะวันออก ซึ่งนำโดยจีนนั้น ได้วางยุทธศาสตร์ด้านกำลัง รอบประเทศไทยไว้ ไม่ว่าจะเป็นสนามบิน ที่ให้เช่า ในลาว ไม่ว่าจะเป็นกองทหารจีนที่ มาปกป้องท่อน้ำมันท่อก๊าซยะไข่ไปคุนหมิง หรือท่าเรือน้ำลึก ที่จอดได้ทั้งเรือพิฆาตเรือบรรทุกเครื่องบินและเรือดำน้ำที่กำลังทำอยู่ที่สีหนุวิล ซึ่งก็อยู่รอบไทยทั้งหมด ถ้าเรามอง โดย ไม่มีอคติเราก็คิดว่า พื้นที่เหล่านี้ ไม่ใช่ประเทศไทย กัมพูชาไม่ใช่ประเทศไทย ลาวไม่ใช่ประเทศไทยและพม่าไม่ใช่ประเทศไทย แล้วเราจะอยู่เฉยๆได้ไหม ในสถานการณ์สุ่มเสี่ยง อย่างไรก็ตามผมยอมรับความจริงว่าไทย จะหนีไม่พ้น ที่จะต้องถูกลาก เข้าไปอยู่ในเกมชิงอำนาจระหว่างมหาอำนาจสองขั้ว นั่นคือขั้วจีน รัสเซีย และขั้วสหรัฐกับสหภาพยุโรป ต้องยอมรับในประวัติศาสตร์ว่า ไทย ถูกสหรัฐมองว่าเป็นรัฐที่ห้าสิบเอ็ด ของเขาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก และเขามั่นใจว่าไทยเนี่ย เป็นรัฐที่ห้าสิบเอ็ดของเขาเมื่อเขาสามารถเอาประเทศไทยจากประเทศซึ่งเข้าร่วมกับญี่ปุ่นแล้วแพ้สงครามพลิกกลับมาเป็นประเทศที่ชนะสงครามหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และเขาก็ถือว่าเขาลงทุนในประเทศนี้ ไม่ว่าจะเป็นสนาม บินไม่ว่าจะเป็นทางรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นี่คือมุมมองที่สหรัฐอเมริกามองประเทศไทยซึ่งก็ไม่แตกต่างจากสหรัฐอเมริกามองเวียดนามใต้ เขามองไทยคือลูกไล่ของเขา และเขาก็จะคิดอย่างนี้ตลอดไป แล้วเราก็ยังมีนายทหารซึ่งรับผิดชอบด้านความมั่นคง ทำตัวเป็นลูกกระจอกทำตัวเป็นลูกไล่ของเขาอีกเพื่อผลประโยชน์ ส่วนตัวนั่นคือรายได้จากงบลับทั้งหลายที่ไปฝากไว้ในบัญชีที่ประเทศสิงคโปร์ นี่เราโดนทั้งขึ้นทั้งล่อง ถูกข่มขืนรอบที่หนึ่งยังถูกโทรมด้วยรอบที่สอง แต่สิ่งนี้ มันคือสิ่งที่ทำให้เราจะต้องมาคิด ว่าในสถานการณ์ที่จะเดินไปข้างหน้า เราจะทำยังไง ทำไมเราจึงปล่อยให้นายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาลากเราเข้าไป เป็นเหยื่อ ในการทำให้จีนเนี่ย ต้องลงมือก่อน ทำไมในสถานการณ์นี้ ซึ่งมันสุ่มเสี่ยงที่สุด ไม่ใช่ไต้หวัน แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นและทำให้ไทยกลายเป็นสนามรบก็คือพม่า ซึ่งในปัจจุบันนี้ ข่าวสารข้อมูลในพม่าถูกตัดเกือบทั้งหมดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า รัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ เอ็น ยู จี ของพม่า ซึ่งนำโดยพรรคขององซานซูจี เอ็น แอล ดี มีเงินสนับสนุนอย่างเป็นทางการจากการบริจาคของทั่วโลกมากกว่า สองหมื่น ล้านบาท รัฐบาล เอ็น ยู จี ซื้อ อาวุธที่ทันสมัยแจกจ่ายทุกหมู่บ้าน ในนามกองกำลังปกป้องประชาชนหรือ พี ดี เอฟ รัฐบาล เอ็น ยู จี ตั้ง ตำรวจขึ้นทุกหมู่บ้านทุกอำเภอทุกจังหวัดของพม่า ในสถานการณ์ของพม่าจึงมี ลักษณะเป็นสภาพ รัฐซ้อนรัฐมีอำนาจคู่กันอยู่ ตรงนี้ จึงเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมที่สุดที่จะก่อเหตุและทำให้เกิดการสงครามขนาดใหญ่และจะลากไทยไปตกหลุมพราง ผมยังเชื่อโดยสุจริตใจว่าการจะเคลื่อนกำลังคือกองทัพไทย ออกไปนอกประเทศ จะต้องผ่านรัฐสภา และจะต้องให้พระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นประมุขของประเทศนี่ลงนามรับรอง ซึ่งยังมีขั้นตอนในการที่จะเบรก พลเอกประยุทธ์ในการที่จะส่งกำลังทหารออกไปนอกประเทศ แต่ในสถานการณ์ของพม่านั้น สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร มีโอกาสเกิดขึ้นโดยตลอด และวันนี้เมื่อเช้านี้ก็เกิดการก่อวินาศกรรม วางระเบิด พรรคการเมืองที่สนับสนุนรัฐบาลเผด็จการมินอองหลาย ที่อำเภอเมียวดีตรงข้ามอำเภอแม่สอดห่างไปไม่กี่กิโลเมตร สถานการณ์มันกำลังลุกลามลุกลามขึ้น ดังนั้นสิ่งที่พี่น้องประชาชนที่มาวันนี้ ได้เห็นร่วมกันว่า นโยบายต่างประเทศที่รัฐบาลประยุทธ์ และนโยบายด้านความมั่นคงที่รัฐบาลประยุทธ์นำตัวเองไปผูกขาไว้กับสหรัฐอเมริกานั้นสุดท้ายจะทำให้ประเทศของเรา ประสบกับปัญหาและสุดท้ายเราก็จะกลายเป็นสนามรบพร้อมกับพม่า แล้วก็เข้า พื้นที่สุวรรณภูมิเป็นสุวรรณภูมิเลือดเลย ตรงนี้จึงอยากจะบอก กับท่านทั้งหลายที่ฟังการไลฟ์สด ทำความเข้าใจให้กับพี่น้องที่มาวันนี้ เราไม่ได้เป็นศัตรูกับสหรัฐอเมริกา เราไม่ได้เป็นศัตรูกับจีน เราไม่ได้เป็นศัตรูกับรัสเซียอิหร่านหรือเกาหลีเหนือแต่เรากำลังจะทำให้ประเทศไทยของเราคนไทยของเรา อยู่รอดปลอดภัยนี่คือสิ่งที่พวกเราจะต้องทำเป็นภารกิจแรก และใครก็ตามที่กำลังนำประเทศของเราไปสู่ความสุ่มเสี่ยง นำทหารของเราไปตายเพื่อชาติอื่น นำงบประมาณของเราไปปกป้องชาติอื่นโดยละทิ้งชีวิตของคนไทยและ ประโยชน์ของประเทศไทยคนคนนั้นก็คือคนขายชาติ และผมบอกท่านทั้งหลายเลย คนที่มีพฤติกรรมขายชาติมากที่สุดตอนนี้ก็คือประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะต้องการที่จะให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยหนุนตัวเองให้มีอำนาจต่อไป แค่นั้น โดยไม่สนใจใยดีเลยว่าพี่น้องคนไทย กำลังจะประสบชะตากรรม ที่เลวร้ายที่สุดหาก มหาอำนาจเขาเกิด การตัดสินใจที่ไม่มีเหตุมีผล นี่คือสิ่งที่ผมจะสรุปให้ท่านทั้งหลายฟังเพียงแค่นี้ขอบพระคุณครับ
ต้องภูมิใจในแผ่นดินถิ่นมาตุภูมิทรัพยากรสมบูรณ์ผู้คนเกื้อกูลค้ำจุนต่อกัน